Law Senate Podcast รอฟัง รอดู วุฒิสภา โดย สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่รายการ Law Senate Podcast Law ฟัง Law ดู วุฒิสภา สำหรับใน EP นี้ ทางรายการขอนำเสนอองค์ความรู้เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติล้มละลายฉบับที่ พ.ศ. ที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว จากเอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ซึ่งจัดทำโดยสำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
เราไปเริ่มจากความเป็นมาและข้อมูลเบื้องต้นของร่างพระราชบัญญัติล้มละลายฉบับที่ พ.ศ. เสนอโดยนายวรภพวิริยะโรจน์กับคณะต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ 6 กันยายน พ.ศ. 2566 และได้เข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 26 ปีที่ 2 ครั้งที่ 8 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 2 เมื่อวันพุธที่ 15 มกราคม พ.ศ. 2568
โดยที่ประชุมเห็นชอบให้นำร่างพระราชบัญญัติทำนองเดียวกันอีกจำนวน2ฉบับที่เสนอโดยนายโกศล ปัทมะกับคณะและคณะรัฐมนตรีขึ้นมาพิจารณารวมกันไป โดยที่ประชุมได้ลงมติในวาระที่1รับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวทั้ง3ฉบับพร้อมกันไป โดยถือเอาร่างพระราชบัญญัติของคณะรัฐมนตรีเป็นหลักในการพิจารณาสรุปวัตถุประสงค์หรือเหตุผลในการเสนอร่างพระราชบัญญัติเพื่อสร้างกลไกให้ลูกหนี้ที่มีลักษณะเป็นกิจการขนาดย่อมสามารถเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการได้เช่นเดียวกับการฟื้นฟูกิจการปกติ และมีกระบวนการที่ไม่ซับซ้อน ทั้งนี้ลูกหนี้ยังคงเป็นผู้บริหารกิจการตามแผนฟื้นฟูกิจการ อีกทั้งได้กำหนดจำนวนหนี้ในการฟื้นฟูกิจการทั้งลูกหนี้ที่เป็นองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่และกิจการขนาดย่อมเพื่อให้สามารถร้องขอให้มีการฟื้นฟูกิจการและสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน นอกจากนี้ได้เพิ่มเติมกระบวนการฟื้นฟูกิจการของลูกหนี้แบบเร่งรัดเพื่อให้ลูกหนี้สามารถเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการได้อย่างรวดเร็วและเพื่อให้ลูกหนี้ที่เป็นบุคคลธรรมดาซึ่งไม่สามารถที่จะชำระหนี้ตามกำหนดได้มีโอกาสในการได้ฟื้นฟูฐานะทางการเงินและเป็นทางเลือกให้เป็นช่องทางในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่อาจสามารถตกลงกันหรือประนีประนอมยอมความกันได้โดยไม่ต้องตกเป็นบุคคลล้มละลาย สรุปสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว ลูกหนี้ที่เป็นหนี้เจ้าหนี้คนเดียวหรือหลายคน รวมกันเป็นจำนวนแน่นอนไม่น้อยกว่า 50 ล้านบาท สามารถร้องขอให้มีการฟื้นฟูกิจการได้
แก้ไขเพิ่มเติมกระบวนพิจารณาเกี่ยวกับการฟื้นฟูกิจการของลูกหนี้ที่เป็นองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ และกิจการขนาดย่อม
กำหนดกระบวนพิจารณาเกี่ยวกับการฟื้นฟูกิจการของลูกหนี้แบบเร่งรัด เพื่อให้ลูกหนี้ในคดีฟื้นฟูกิจการ ทั้งลูกหนี้ที่เป็นนิติบุคคล และลูกหนี้ที่เป็นวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สามารถเลือกยื่นคำร้องขอให้มีการฟื้นฟูกิจการของลูกหนี้แบบเร่งรัดได้
กำหนดกระบวนพิจารณาเกี่ยวกับการฟื้นฟูฐานะของลูกหนี้ที่เป็นบุคคลธรรมดา ที่มีรายได้ และมีหนี้อันอาจกำหนดจำนวนได้โดยแน่นอนไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท หรือประกอบกิจการที่มีหนี้
อันอาจกำหนดจำนวนได้โดยแน่นอนไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท แต่ไม่เกิน 1 ล้านบาท ให้สามารถยื่นคำร้องขอฟื้นฟูฐานะต่อศาลได้ และเมื่อศาลสั่งรับคำร้องขอแล้ว จะเกิดสภาวะการพักชำระหนี้ขึ้นทันที
กล่าวคือ ลูกหนี้จะได้รับความคุ้มครองอย่างทันท่วงที ทำให้เจ้าหนี้ไม่สามารถฟ้องร้องดำเนินคดี หรือบังคับยึดทรัพย์สินของลูกหนี้ เพื่อให้ลูกหนี้มีเวลาดำเนินการจัดทำแผนฟื้นฟูฐานะ และรวบรวมทรัพย์สินได้อย่างมีประสิทธิภาพ
กำหนดให้มีเจ้าพนักงานคดีทำหน้าที่ช่วยเหลือศาลในการดำเนินคดี และการดำเนินกระบวนพิจารณาเกี่ยวกับการฟื้นฟูกิจการของลูกหนี้ที่เป็นกิจการขนาดย่อม การฟื้นฟูกิจการของลูกหนี้แบบเร่งรัด และการฟื้นฟูฐานะของลูกหนี้ที่เป็นบุคคลธรรมดา สรุปประเด็นสำคัญที่มีการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร การกำหนดให้ในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาให้ลูกหนี้ล้มละลาย อันสืบเนื่องมาจากการฟื้นฟูฐานะของลูกหนี้ไม่เป็นผลสำเร็จตามแผนที่กำหนดไว้ ไม่กระทบถึงคุณสมบัติของบุคคลในการรับราชการ หรือเป็นพนักงานหรือลูกจ้างขององค์กรตามกฎหมายว่าด้วยการนั้น ซึ่งจะช่วยให้บุคคลดังกล่าวยังคงมีสิทธิประกอบอาชีพต่อไปเช่นเดียวกับภาคเอกชน และสามารถฟื้นฟูฐานะทางเศรษฐกิจต่อไปได้
ซึ่งสอดคล้องกับหลักสิทธิในการประกอบอาชีพและความเป็นธรรม อย่างไรก็ตามมีข้อสังเกตว่า เนื่องจากกฎหมายเฉพาะของแต่ละองค์กรกำหนดรายละเอียดเกี่ยวกับคุณสมบัติ และลักษณะต้องห้ามของข้าราชการไว้แตกต่างกัน
และร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคคลธรรมดาที่มีหนี้สินเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูฐานะ โดยไม่มีผลกระทบต่ออาชีพของบุคคลนั้น แม้ว่าการฟื้นฟูฐานะจะไม่เป็นผลสำเร็จก็ตาม ดังนั้นจึงไม่ควรขยายความไปถึงคุณสมบัติการรับราชการเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในทางปฏิบัติ การกำหนดให้ลูกหนี้หรือผู้บริหารของลูกหนี้ที่จงใจปกปิดหรือแสดงข้อมูลหนี้สินอันเป็นเท็จในสาระสำคัญต้องรับโทษทางอาญาเพื่อคุ้มครองเจ้าหนี้และทำให้กระบวนการฟื้นฟูกิจการมีความโปร่งใสและเป็นธรรมเป็นบทกฎหมายเฉพาะจึงไม่สามารถใช้บททั่วไป ตามประมวลกฎหมายอาญาฐานแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานมาตรา 137 มาใช้บังคับแทนได้เพื่อปิดช่องว่างของกฎหมายและปรับบทลงโทษให้เหมาะสมมากขึ้น
สรุปความแตกต่างในประเด็นสำคัญของร่างพระราชบัญญัติในขั้นรับหลักการกับร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบแล้ว
กำหนดข้อสันนิษฐานของกฎหมายกรณีลูกหนี้ไม่สามารถที่จะชำระหนี้ตามกำหนดได้ เช่น ลูกหนี้มีทรัพย์สินไม่พอกับหนี้สิน หรือลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ภายในกำหนด และเมื่อได้รับหนังสือทวงถามจากเจ้าหนี้ให้ชำระหนี้แล้วยังไม่สามารถชำระหนี้ภายในเวลา 30 วันกำหนดให้ลูกหนี้หมายความรวมถึงสหกรณ์เพื่อให้กฎหมายรองรับการฟื้นฟูกิจการของสหกรณ์ในอนาคต และตัดข้อความที่กำหนดให้ลูกหนี้หมายถึงคณะบุคคลและห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียนออกเพื่อให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติล้มละลายพุทธศักราช 2483 มาตรา 9 ที่กำหนดถึงลูกหนี้ซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาหรือลูกหนี้ซึ่งเป็นนิติบุคคลเท่านั้น
กำหนดให้มีการเจรจาเจ้าหนี้เพื่อพิจารณาแผนฟื้นฟูกิจการขนาดย่อมและให้ลูกหนี้ซึ่งเป็นผู้ทำแผนส่งหลักฐานการเจรจากับเจ้าหนี้ที่ยอมรับแผนพร้อมลายมือชื่อของเจ้าหนี้นั้นให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เพื่อประกอบการจัดทำรายงานต่อศาล
กำหนดให้การยอมรับแผนต้องมีเจ้าหนี้ซึ่งมีจำนวนหนี้ไม่น้อยกว่า50%ของจำนวนหนี้ทั้งหมด กำหนดให้ศาลมีคำสั่งยกเลิกคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการหากผู้ทำแผนไม่รายงานต่อศาลว่าเจ้าหนี้ได้ยอมรับแผนหรือไม่ภายใน3 เดือนนับแต่วันโฆษณาคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการ
กำหนดห้ามลูกหนี้บุคคลธรรมดาซึ่งใช้สิทธิยื่นคำร้องขอต่อศาลให้มีการฟื้นฟูฐานะยื่นคำร้องขออีกครั้งภายในระยะเวลา 6 เดือนหลังจากที่ศาลได้เคยมีคำสั่งยกคำร้องขอในครั้งก่อนกำหนดให้ในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาให้ลูกหนี้ล้มละลายอันสืบเนื่องมาจากการฟื้นฟูฐานะของลูกหนี้ไม่เป็นผลสำเร็จตามแผนที่กำหนดไว้ไม่กระทบถึงคุณสมบัติของบุคคลในการรับราชการ การเป็นพนักงานหรือลูกจ้างขององค์กรตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
กำหนดให้มีเจ้าพนักงานคดีทำหน้าที่ช่วยเหลือศาลในการดำเนินคดีและการดำเนินกระบวนพิจารณาเกี่ยวกับการฟื้นฟูกิจการของลูกหนี้ ผลการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่ 3 มติในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ 26 ปีที่ 3 ครั้งที่ 23 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 เมื่อวันพุธที่ 17 กันยายน พ.ศ. 2568 ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติในวาระที่ 3 เห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้
โดยมีมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียง 316 เสียง ไม่เห็นชอบ ไม่มี งดออกเสียง 3 เสียง และไม่ลงคะแนนเสียง 1 เสียง
หากท่านผู้ฟังต้องการศึกษาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติม สามารถศึกษาค้นคว้าได้ที่เว็บไซต์วุฒิสภา ในส่วนของฐานข้อมูลเอกสาร ประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติล้มละลายฉบับที่ พ.ศ.
อพ.ที่ 26/2568 และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Law Senate Podcast Law ฟัง Law ดู วุฒิสภา ส่วน EP ถัดไปจะเป็นเรื่องใหม่ที่น่าสนใจอย่างไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และสามารถติดตามพวกเราในช่องทางต่างๆ ได้ที่ Facebook สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ช่อง YouTube รู้ช่องส่องกฎหมาย หากอยากฟังเนื้อหาเรื่องใดเกี่ยวกับภารกิจของวุฒิสภา สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน Law Senate Podcast รอฟัง รอดูวุฒิสภา สวัสดีค่ะ